เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
แรกนะคุณผู้ชมเราทำเค้กวุ้นเต้าฮวยรับประทานกันนะครับ ทรงจะเหมือนขนมเค้ก บางทีเขาอาจจะเรียกว่าพุดดิ้งก็ได้อะไรที่เป็นขนมหวานเนี่ยฝรั่งจะเรียกพุดดิ้งเสมอนะครับ For the first recipe, I will show you how to make soy milk pudding with agar agar.
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วสาวสาวจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชวนทำอาหาร ทั้งหวานข้าวมีพร้อมสับน่ารับทานขอเชิญทุกท่าน หน้าจอทีวี
Easy, you just go to the supermarket and buy Thai fruit flavor agar dessert mix. ง่ายมากคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้ซื้อผงวุ้นกลิ่นต่างๆเขาก็มีขายนะคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นกลิ่นผลไม้ไทย เทลงไปในหม้อนี้ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำ add water and in this pot also another flavor, Thai flower. Just now Thai fruit, this one Thai flower, red color, with water. These two pot boil until dissolve and really boil. Stir all the time. Use a different spoon. Otherwise, two flavor are mixed together. This one for green color and this spoon for red color. เอาละใช้ได้แล้วนะคุณผู้ชม ทั้งสองสีเลย สีแดงก็ใช้ได้ละ พิมพ์นี้ใส่สีเขียวลงไปซะก่อน แล้วก็พักไว้จนกระทั่งเย็นสนิท ส่วนอันนี้ก็เป็นสีแดงเราเทใส่ถ้วย ถ้วยเล็กถ้วยน้อย ทำไว้หลายๆถ้วย พักไว้จนกระทั่งเย็นสนิท แล้วนำเข้าตู้เย็น เดี๋ยวอุบอิบไว้ก่อน คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำอะไร For the green color, I pour into this mold, and for the red color, I pour into a small cup like this. Let it cool in a room temperature and put in refrigerator. I keep it secret. I don't want to tell you that what I'm going to do. But for the next, we're going to do the jelly with the soy milk. ขั้นตอนต่อไปเรามาทำวุ้นที่ทำจากนมถั่วเหลืองกันนะครับ ใส่นมถั่วเหลือง soy milk Into the pot. You have to be careful if the soy milk contain the sweet already. If you use a Tetra Pak soy milk, so you have to reduce sugar. But if you make a soy milk yourself and then unsweet, you can add the sugar. ใส่น้ำตาลลงไปในนมถั่วเหลือง Agar agar powder ผงสำหรับทำวุ้น and a pinch of salt, a little bit เกลือป่นนิดเดียวเท่านั้นเอง เสร็จแล้วก็จัดการคนซะ ต้มจนกระทั่งเดือดนะ We stir all the time and boil at a medium heat, not really high fire until it's really boil and bubble bubble, because it's cause of the agar agar is turned to too crunchy and not soft when you eat. คุณผู้ชมเราใช้ไฟปานกลางต้มวุ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ถึงกับเดือดพล่าน เพราะมันจะทำให้วุ้นกระด้างและไม่น่ารับประทาน One is cooked already, the soy milk agar agar. คุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วก็พักทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิห้องปกติ เนี่ยใส่ไม่เต็มพิมพ์นะ พอเย็นสนิทแล้วเราก็เอาเข้าตู้เย็น เดี๋ยวเรามาแต่งให้สวยอีกทีหนึ่งนะ Before decoration, we have to boil a clear agar agar by use water, sugar and agar agar powder. จะแต่งให้สวยก็ต้องทำวุ้นใสคุณผู้ชม นี่ก็มีน้ำมีน้ำตาลแล้วก็มีผงทำวุ้นเรียบร้อย แล้วก็จัดการคนซะ โอเค dissolve already and very near boil already. ใสแล้วแน่ใจนะ แล้วก็ไม่ถึงกับเดือดพล่าน This is a soy milk. Remember, this one is a Thai flower agar. Now I move to this. Maybe you have a question. Just now we pour into the cup. Of course, after it cold already, I use a carving knife to carve like a roses like this. คุณผู้ชมคงแปลกใจ อุ้ยตายเมื่อกี้เทใส่ถ้วย ก็ใช่สิคุณ พอมันทรงตัวแล้ว ออกจากตู้เย็น เราก็จัดการ ใช้มีดแกะสลักแกะให้มันสวย ด้วยฝีมือความเป็นกุลสตรีไทยไงคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็วาง rose on top of the pudding and อุ้ย top again with the agar, clear agar to make it set together. ทำให้มันวุ่นวายวุ่นวายแต่เช้ามืดนะคุณผู้ชมนะ เอาละเสร็จเรียบร้อย After this, leave in the room temperature, let it cool, and then you see the final, how beautiful. พักไว้จนเย็นสนิทก่อนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูซิว่าสุดท้ายออกมาสวยขนาดไหน Remember, we have a Thai fruit agar, green color. Then I also carve into a leaf like this.
Oh, so nice. I think your darling husband will love you more and more after serve this one. คุณผู้ชมอาจจะมั่นใจว่าสุดที่รักของคุณคงจะรักคุณมากขึ้น เพราะว่าคุณได้เสิร์ฟของน่ากินน่ากินแบบนี้เนาะ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วสาวสาวจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามาชวนทำอาหารทั้งหวานข้าวมีพรส
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com